สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green สำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะมาแนะนำนะคะเป็นสินค้านะคะ ก็คือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ขนาด สิบ เค วี เอ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะสำหรับใครในตอนนี้นะคะ ที่กำลังมองหาหม้อเพิ่มไฟนะคะ ราคาประหยัดราคาไม่แพงนะคะ ใช้งานได้ทนทานคุ้มค่านะคะ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเครื่องปรับแรงดันของเรานะคะ หรือหม้อเพิ่มไฟ Stabilizer นะคะ เอ วี เอส AVR ของ Doctor Green เนี่ย เป็นของนำเข้านะคะ จากอินเดียแท้แน่นอนนะคะ หม้อแปลงใหญ่ ขดลวดเต็ม แอมเต็มนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นรุ่นที่ขายดีด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่ไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากตอนนี้นะคะ ต้องมีนะคะ เป็นรุ่น V-Guard ตัวนี้เลยนะคะ ขนาด สิบ เค วี เอ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกถึงสเปคกันนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยรองรับไฟตกต่ำเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินนะคะ ได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ กำลังการจ่ายไฟเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้า แอมป์นะคะ ตัว สิบ เค ตัวนี้นะคะ มีการแสดงสถานะหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบหมดทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งสถานะไฟเข้า สถานะไฟออกนะคะ หรือว่าตัวเครื่องมีปัญหาเนี่ยก็จะแจ้งผ่านทางหน้าจอเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำงานด้วย Silver Contact Relay นะคะ ซึ่งทำงานเร็ว ปรับไฟไว เพิ่มไฟไวนะคะ ใครที่ต้องการใช้กับปั๊มน้ำนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยจะปรับไฟทันหรือเปล่านะคะ ในช่วงของเอ่อเครื่องปะเครื่องของมอเตอร์เนี่ยสตาร์ทนะคะ หรือว่าปั๊มเนี่ยสตาร์ทนะคะ ไฟเนี่ยจะพอไหมนะคะ เมื่อทำการติดตั้งตัวนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มีไฟใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะของเราเนี่ยก็ยังมีเป็นรีวิวนะคะ การใช้งานจริงนะคะ จากลูกค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทั้งในประเทศนะคะ แล้วก็ต่างประเทศนะคะ ถ้าเกิดสังเกตเห็นเนี่ยตัวเครื่องนะคะทำการติดตั้งไม่ยากเลยนะคะทุกคน หรือว่าเอ่อเราเนี่ยจะทำการติดตั้งไว้ในบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าพื้นที่อากาศที่ถ่ายเทนะคะ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะคะ ใครที่ดูการแนะนำวิดีโอสั้นแล้วสนใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่บ้านที่ทำงานนะคะ ไฟตกหนักมากนะคะทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเปิดทำงานไม่ได้เลยนะคะ สามารถที่จะปรึกษานะคะฟรีนะคะ ได้กับทาง Doctor Green นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะคะ ก็จะเป็น แอดไซน์ นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น นะคะ Doctor Green หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่า ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ